ในวิดีโอนี้ครับจะเป็นวิดีโอประกาศผลการแข่งขันอย่างเป็นทางการ ของการแข่งเทรดบัญชี Demo ลงทะเบียนเงินปลอมเพื่อมาพิชิตรางวัลเงินจริง ประจำเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ การแข่งขันเราจะประกาศทั้งหมด ยี่สิบห้า อันดับ โดยผู้เข้าร่วมกิจกรรมครั้งนี้นะครับสูงถึง หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบหก คนเลย เราก็จะมาประกาศ ยี่สิบห้า อันดับแรกนะครับที่ได้คะแนนสูงสุดจาก Uhas เพราะว่า ยี่สิบห้า อันดับแรกจะได้รับของขวัญจากทาง Uhas นะครับ ซึ่งเราจะส่งอของขวัญไปถึงที่บ้านของคุณผู้ฟังเลยนะครับ ของคนที่ได้ ยี่สิบห้า อันดับแรกเนาะ แต่ว่าคนที่ได้อันดับหนึ่งครับ ผู้ที่ได้อันดับหนึ่งนะครับจะได้รับเงินสดจำนวนเงินเทียบเท่าเป็นสกุลเงินบาทนะครับ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท ไม่มีเงื่อนไขใดๆทั้งสิ้นครับ เงินนี้สามารถที่จะถอนไปได้เลย อันดับที่ สอง จะได้รับเงินสดจำนวน สองหมื่น บาท อันดับที่ สาม จะได้รับเงินสดจำนวน หนึ่งหมื่น บาท อันดับที่ สี่ ถึงอันดับที่ สิบ จะได้รับเงินสดจำนวน หกพัน บาท และอันดับที่ สิบเอ็ดถึงสิบห้า นะครับ จะได้รับเงินสดจำนวน สามพัน บาท รวมมูลค่ากิจกรรมทั้งหมดนะครับในรอบนี้เนาะในรอบเดือนกุมภาพันธ์นี้ มูลค่ารางวัลรวมทั้งหมดอยู่ที่ สามแสน บาทเลยทีเดียวครับเรียกได้ว่าเป็นกิจกรรมที่น่าสนใจไม่น้อยเลยทีเดียวครับ แต่ถ้าเกิดว่าคุณผู้ฟังยังไม่เคยลงทะเบียนแข่งขันเทรดมาก่อน หรือว่ารอบนี้ลงทะเบียนแข่งขันเทรดแล้วหลุดจาก ยี่สิบห้า อันดับแรกไม่เป็นไรครับ สามารถที่จะเข้าร่วมได้เพราะในเดือนเมษายนเราก็มีการแข่งขันบัญชี Demo อีกเช่นเคยครับ มูลค่ารางวัลรวมในเดือนเมษายนสูงถึง เจ็ดแสนสองหมื่น บาทเลยทีเดียวครับเราก็ไม่อยากที่จะให้คุณผู้ฟังพลาดเลยเนาะ เพราะว่าการเข้าร่วมกิจกรรมในเดือนเมษายนนี้ก็ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นเช่นเดียวกันครับ เพียงแค่คุณผู้ฟังนั้นเป็นสมาชิกกับเราก็สามารถที่จะลงทะเบียนได้ทันทีเลย เราจะเปิดให้ส่งบัญชีแข่งขันเทรดในวันที่ ยี่สิบ มีนาคมนี้นะครับ แต่ในระหว่างนี้คุณผู้ฟังสามารถที่จะเชื่อมบัญชีเทรดกับ member dot uhas dot com เอาไว้ได้ก่อนนะครับ เพื่อที่จะเมื่อตอนที่เรานั้นเปิดให้ส่งบัญชีแข่งนะครับ คุณผู้ฟังจะสามารถที่จะส่งทะเบียนแข่งได้ทันทีเลย เพราะในรอบแรกมีหลายๆท่านเลยครับที่ไม่สามารถที่จะส่งบัญชีแข่งได้ทันเราก็เลยอยากที่จะประชาสัมพันธ์กันตั้งแต่เนิ่นๆเลยนะครับสำหรับรอบนี้เนาะทีนี้เรามาดูตารางกันเลยนะครับว่าเป็นอย่างไรบ้าง ยี่สิบห้า อันดับแรกเขามีผลการแข่งขันอย่างไรบ้างครับ อันนี้ก็คือ ยี่สิบห้า อันดับแรกนะครับ แต่แน่นอนครับว่าเพื่อความโปร่งใสเนาะเราก็อยากที่จะแสดงความโปร่งใสด้วยว่าทุกการตัดสินของคะแนนเราเนี่ยเอ่อเราไม่มีการล็อกผลคะแนนเราไม่มีการเฟกคะแนนขึ้นมานะครับเรามีความตั้งใจจริงๆ อยากที่จะให้คนที่เป็นเทรดเดอร์จริงๆ เข้าร่วมการแข่งขัน และรางวัลที่เรามอบให้เราไม่ได้เสียดายนะครับ แต่เราอยากที่จะให้คนที่มีทักษะคู่ควรที่จะได้รับจริงๆนะครับ เราก็เลยมีการตั้งใจว่าเราจะแคป MyFXBook ของ สาม อันดับแรกนะครับ เพราะว่ามันเป็น สาม อันดับรางวัลใหญ่เนาะ เราอยากที่จะให้คุณผู้ฟังนั้นดูไปพร้อมๆกันเลยนะครับ เพราะว่าผมนั้นได้แคป MyFXBook ของผู้ที่ได้อันดับ หนึ่ง อันดับ สอง อันดับ สาม มาให้เราเห็นด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่อันดับหนึ่งก่อนเลยนะครับ อันนี้ก็คือ MyFXBook ของผู้ที่ได้อันดับที่หนึ่งนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดู My เอฟ เอ็กซ์ Book ของผู้ที่ได้อันดับที่สองกันครับ ทีนี้เรามาดู My เอฟ เอ็กซ์ Book ของผู้ที่ได้อันดับที่สามกันครับ นี่คือโฉมหน้า My เอฟ เอ็กซ์ Book ของทั้งสาม เทรดเดอร์นะครับ top สาม เทรดเดอร์ที่ทำผลคะแนนได้ดีที่สุดในการแข่งขันในรอบนี้ และสำหรับผู้ที่ได้อันดับหนึ่งเพียงหนึ่งเดียวนะครับ จะได้ใบการันตีด้วยจาก Uhas นะครับว่าสามารถที่จะทำผลงานการแข่งขันเทรดได้อันดับหนึ่งไปครอง เราก็จะมีการมอบใบรับรองให้ด้วยนะครับถ้าเกิดว่าคุณผู้ฟังสนใจอยากที่จะเข้าร่วมการแข่งขันกับเรานะครับ การแข่งขันทั้งหมดนี้นะครับที่ผมได้เกริ่นมาตั้งแต่ต้นเลยเนาะก็คือไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น ไม่มีเงื่อนไขผูกมัดใดๆทั้งสิ้นด้วยครับ เพียงแค่รางวัลที่หนึ่งนั้น เราก็อยากที่จะมีการไปพูดคุยกับคุณผู้ฟังบ้างนะครับว่าอ๋อคุณผู้ฟังเริ่มต้นเทรดอย่างไร แล้วก็ใช้เทคนิคเบื้องต้นนะครับ คือเราก็ไม่ได้อยากที่จะไปค้นหาเคล็ดลับแบบเจาะลึก หรือไปซักไซอะไรเยอะนะครับ เดี๋ยวผู้ชนะเราจะรู้สึกอึดอัดได้เนาะแต่ว่าเราก็อยากที่จะมีการสอบถามเทคนิคเบื้องต้นว่าใช้เทคนิคอะไรและอะไรกัน คือจุดตัดสินใจในการเปิดออเดอร์แต่ละออเดอร์นะครับ และตั้ง stop loss อะไรอย่างไร อันนี้เราก็จะถามเบื้องต้น เผื่อว่าคำตอบเหล่านี้จะเป็นประโยชน์กับเทรดเดอร์ในชุมชนของเรานะครับ อย่าลืมเข้ามาร่วมสนุกกันเยอะๆนะครับ อย่าลืมเข้ามาเป็นสมาชิกของ member dot uhas dot com เรานั้นจัดกิจกรรมสนุกๆแบบนี้ไปทั้งปีเลยครับ ขอบคุณสำหรับการรับฟังถึงตรงนี้นะครับ ไว้พบกันใหม่ในวิดีโอต่อไป เดี๋ยววิดีโอหน้าเราจะไปมอบรางวัลที่หนึ่งให้กับแชมเปี้ยนของเรากันเลยครับ สำหรับวันนี้ผมคงต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
uhas dot com เราคือเพื่อนแท้นักเทรด